สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไมค์ ภิรมย์พรผูกข้อมือรับขวัญบุตรสาว เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับไมค์ ภิรมย์พร หรือชื่อจริงไมค์พรภิรมย์พินทัปปะกัง เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย เจ้าของฉายานักร้องขวัญใจผู้ใช้แรงงาน ในสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ในเครือ GMM แกรมมี่และต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากๆ เมื่อนักร้องลูกทุ่งคนดังไมค์ ภิรมย์พร ได้จัดงานบายศรีสู่ขวัญเป็นการต้อนรับบุตรสาว3คน น้องเมย์น้องแกรมมี่และน้องมิวเดินทางกลับมาเมืองไทยหลังเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศกันนานหลายปี โดยไมค์ ภิรมย์พรก็ได้โพสต์ภาพคู่กับบุตรสาวคนสวยพร้อมกับว่าที่ลูกเขยอีกด้วย และได้เขียนบอกเล่าไว้ว่าวันนี้เป็นมื้อสารวันดีเลยจัดงานบายศรีสู่ขวัญบุตรทั้ง3คนพร้อมกับต้อนรับว่าที่ลูกเขยด้วยเลยครับหลายคนเห็นแล้วต่างก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับครอบครัวของไมค์ ภิรมย์พรกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนอกจากนี้ใน Facebook ของไมค์ ภิรมย์พรยังได้โพสต์คลิปช่วงนาทีที่บุตรสาวคนโตน้องเมย์ได้ถูกแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเป็นภาพที่น่ารักและประทับใจมากๆโดยพ่อไมค์ก็ได้เขียนแคปชั่นไว้อย่างซึ้งใจว่าอีกคลิปที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องร่วมยินดีกับน้องเมย์บุตรสาวคนโตของผมเองครับทั้งตื่นเต้นตื้นตันและพูดอะไรไม่ออกได้แต่อยากบอกบุตรสาวสุดที่รักว่าบุตรเลือกอะไรพ่อก็เลือกสิ่งนั้นพ่อรักลูกมากนะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ